วิ่งตรงไปครับเราจะแซงรถทัวร์ด้านหน้านะครับ รถทัวร์ด้านหน้านะคันนี้นะ
แซง
แซงขวาครับ เบี่ยงเลนมาทางฝั่งขวา อ่าฮะ วิ่งตรงไปครับ ด้านหน้ามีรถเก๋งขวางอยู่ ออกขวาได้ไหม
มี
มีรถมาชะลอก่อน ตามไปเรื่อยๆก่อน หลังคันแดงมีรถมาไหม
มีค่ะมีสองคัน
สองคันนะโอเคเยี่ยมครับ หนึ่งคัน สองคันเบี่ยงออกมาเติมคันเร่งตามกดคันเร่งก่อนออกมา ปึ๊บ วิ่งตรงไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าเลนซ้ายด้านหน้ารถเก๋งนะ วิ่งตรงไปครับ วิ่งตรงไป ให้เราเลยก่อนนะแล้วค่อยมอง กระจกมองข้างเห็นหน้ารถเต็มคันแล้วเบี่ยงมาครับ เบี่ยงมา เข้ามาแล้ว วิ่งตรงๆไปเลยครับเยี่ยมมากๆครับ